ลิเวอร์พูลยังไม่พอ 5 จุดอ่อนที่ต้องเสริมด่วนก่อนฝันถึงแชมป์ จัดอันดับ 5 ตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลต้องเสริม ฤดูร้อนเลือดเดือดแห่งแอนฟิลด์หากยังไม่เสริมก็อย่าหวังครองบัลลังก์ 5. ปีก อย่าประมาทความบางเบาของริมเส้น แม้ไม่ใช่ตำแหน่งไฟไหม้ แต่หงส์แดงยุคใหม่จะฝากความหวังไว้ที่โมซาลาห์เพียงคนเดียวหรือ ลุยส์ ดิอาซอาจล่องลอยไปบาร์ซ่าหรือซาอุ ส่วนฟลอเรียน เวิร์ตจ่อเข้ามายืนซ้ายกลาง แต่ใครจะคุมขวาในวันที่เทพโมพักรบ อย่ารอให้เบนโดกข้ามฟากไปเอเวอร์ตันก่อนค่อยเสียดาย 4. กลางรับ หัวใจแดนกลางถ้าไม่แข็งจะพังหมดทั้งระบบ กราเฟนเบิร์กโชว์โฉบเฉี่ยวแบบนักล่าจากแดนเงา แต่ศึกยาวเกินจะฝากภาระไว้กับคนเดียว อาดัม วอร์ตัน เด็กเทพจากพาเลส ซ้ายแม่น ละเอียด เนียนจนเหมือนมีเรดาร์ในสมอง อย่ารอจนเขาไปเรือใบแล้วค่อยพูดว่า น่าจะ 3. เซนเตอร์แบ็กแนวรับคือกำแพง ถ้ารั่วคือฝันร้าย ฟานไดชยังนิ่งแต่เริ่มโรย โคนาเต้ดีแต่เปราะ ส่วนที่เหลือแค่พอไหวแต่ยังไม่พอแชมป์ เด็กเทพยอเรลฮาโตวัย 19 จากอาแจ็กซ์มีของครบทั้งสปีด ความนิ่ง และแววผู้นำ อย่าปล่อยให้เป็นแค่ข่าวลือ แล้วเสียดายตอนเขาเล่นให้เชลซี 2. แบ็กซ้าย ซ้ายบางเฉียบต้องรีบอุด เคอร์เคแห่งบอร์นมัธคือภาคต่อของแอนดี้โรเบิร์ตสัน พลังหนุ่ม ดิบ เถื่อนเดือดคึก ถ้าจะขายซิมิคัส ขาย ถ้าจะใช้ร็อบโบใช้ แต่ถ้าอยากแชมป์ต้องเสริม อย่าให้ปีกของซิตี้ลากหลุดง่ายเหมือนแมววิ่งหนีหมา 1. กองหน้า ถ้ายังยิงไม่ได้ก็อย่าหวังยืนบนยอด นูนเยส โชตายังไม่ใช่คำตอบ ต้องการกองหน้าที่โหดชัดเจน อิซักแพงเวอร์ อาวาเรส โอกาสทอง กิโยเกเรส เซสโก เอกิติเก้ ใครก็ได้ ขอแค่คมดุจมีดพระอาบยาพิษ และเย็นดั่งงูซ่อนพิษกลางทุ่งล่า ถ้าได้หน้าแบบนี้มาลิเวอร์พูลของอาร์เน่สล็อตจะกลายเป็นจักรกลนักฆ่าที่พร้อมขยี้ทุกทีมให้แหลก บทสรุปปลายหอกลิเวอร์พูลวันนี้ไม่ใช่ลิเวอร์พูลเมื่อวาน ถ้ายังนิ่งทีมจะแซง ถ้ายังลังเลแชมป์จะกลายเป็นฝันลมๆแล้งๆ ถ้าไม่กล้าลงทุนวันนี้ก็เตรียมบ่นว่าเกือบอีกปีเถอะ ปิดท้ายแบบคมๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบ หากคุณคือสาวกหงส์ตัวจริง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เอาไว้ คอมเมนต์มาได้เลยว่าอยากให้หงส์แดงเสริมใคร แล้วพบกันในศึกหน้าที่ความมันจะยิ่งกว่าป่าดงพญาไฟ
ดีจริงหรือไม่นั้นเราควรรู้ ไม่ใช่วิ่งนับแค่ตาที่เป็นไว้ให้ฉุกคิดเป็น ติด้วยกันอย่ารีบเดินเดี๋ยวจะมาไม่รู้ตัว คนจุดอ่อนโดนเขาชี้วิ่งเข้าใส่ คนจุดอ่อนมักจะโดนตาม